เปียวสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เปียวจะมาตอบคำถามสำหรับคนที่มาเขียนถามว่า อยากมาทำงานในสวีเดนน้องเปรี้ยวต้องเฮ็ดวีซ่าหยังมาแน่ นะคะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่ถามว่า ฝรั่งเนี่ยทำนาหรือเปล่าทำสวนหรือเปล่านะคะ เปียวจะแท็กคลิปนี้นะคะ ไปที่ช่องของคุณนานาเยอรมันนีนะคะ เพิ่นเป็นสาวไทยท่านหนึ่งที่ไปอาศัยอยู่เยอรมันนะคะ ในเพจของเพิ่นในช่องของเพิ่นนะคะ จะมีการทำไร่ทำนาทำสวนแล้วช่วงนี้นะคะ เป็นอีหยังที่ เขากำลังเริ่มหว่าน ผลผลิตนะคะ ทุกคนเป็นอีหยังที่น่าสนใจมาก สามารถเข้าไปชมได้นะคะ เปรี้ยวก็ชอบดูค่ะคือเฮ็ดให้เฮารู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วสำหรับคุณพี่ท่านนี้นะคะ ที่มาถามว่าสิมาวีซ่าหยังน้อมาเฮ็ดงานสวีเดนนะคะ วีซ่าทำงานนี่นะคะ เขาจะเอาคนอายุช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ ทุกคนเขาอยากได้วัยรุ่นนะคะ ที่มาทำงาน เพราะว่าเปรี้ยวไปคุยกับน้องคนนึงนะคะ แล้วก็คลิปเก่าๆที่เปรี้ยวเคยเฮ็ดเกี่ยวกับการทำงานในสวน เขาอยากได้วัยรุ่นมาเฮ็ดงานนะคะ แต่ถ้าเฮาอายุหลายกว่านั้นแล้วนะคะ เปรี้ยวมีความคิดเห็นว่าวีซ่าแฟนค่ะ เพราะว่าถ้าเฮามาวีซ่าแฟน เฮาสามารถได้เป็นคนอยู่นี่ ถ้าเฮาแต่งงาน เฮาได้วีซ่าไวแม่นบ่คะ เฮาก็ได้หมายเลขสี่ตัวแล้วก็สามารถเฮ็ดงานในประเทศสวีเดนได้นะคะ
Och tror
อ่า
på Sweden.
งานเฮ็ดเกี่ยวกับปลูกดอกไม้ทำสวนเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ยิ่งเฮา มาช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนมีนาเมษาแล้วถึง เดือนสิงหานะคะ จะมีงานให้เฮาเฮ็ดตลอด ช่วงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ตามฤดูกาลที่เปรี้ยวซื้อมาปลูกนะคะ เป็นดอกโพสลีเลีย เพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นเทศกาล เฉลิมฉลองอีสเตอร์นะแหมค่ะ คือเขาจะกินไข่แล้วเขาก็จะเฉลิมฉลองเขาได้
Ja, du
แสงแดดนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ
Åh.
แล้วก็ เป็นธรรมเนียมของเขาด้วยนะคะ ทุกคน เหมือนพระเยซูนะคะ คนที่นับถือศาสนา นี่นะคะ เขาเฉลิมฉลองนะคะเนาะนั่นล่ะ ก็กินไข่กินอีหยังพบปะกันนะคะ คือ ฉลองฟ้าใหม่ฟ้าเปิด อ่า เว้าง่ายๆให้เข้าใจเนาะค่ะทุกคน นี่ล่ะค่ะ เปรี้ยวก็ปลูกดอกไม้ให้ย่า เพราะว่าดอกโพสลีเลียเนี่ยค่ะย่าเปรี้ยวชอบมากเลย แล้วก็ดอกไม้สีขาวนะคะ ดอกแพนซี่ เปรี้ยวปลูกดอกไม้อยู่ดีๆก็มีน้องแมวมานะคะทุกคน น้องแมวมาช่วยปลูกดอกไม้นะคะ เปรี้ยวคิดว่า <laughs> แมวตัวนี้นะคะ ทุกคน น้อง อยู่บ้านหลังนี้มาหลายปีนะคะ แล้วสงสัยจะเป็นความเคยชินนะคะ เปรี้ยวมาซื้อบ้านหลังนี้จะเข้าเจ็ดปีแล้วนะคะ แมวตัวนี้ก็ยังมานะคะ มาวนเวียนอยู่แถวนี้ ชอบมา มาเล่นนำเปรี้ยวนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะคือบรรยากาศนะคะ ช่วงอากาศดี บ่ว่าคนหรือว่าสัตว์นะคะก็มีชีวิตชีวา มีความสุขนะคะ ต่อไปนี้ทุกคนก็จะเห็นเปรี้ยวอยู่ในสวนทำผักทำปลูกผักดายหญ้าอยู่กับสวนนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะคือวิถีชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะ เปรี้ยวก็เหมือนคนทั่วไปค่ะ ทำงานบ้านแล้วก็ทำงานตัวเองนะคะ อ่า วันนี้นะคะที่เปรี้ยวมีโอกาสได้ปลูกดอกไม้ตอนเช้านี่เพราะว่า เปรี้ยวไปทำฟันนะคะ ช่วงเช้าเปรี้ยวหยุดงานนะคะ แล้วเปรี้ยวก็เลยรีบมาปลูกดอกไม้ เพราะว่าย่าเปรี้ยวเลาจะกลับมาอาทิตย์หน้า เปรี้ยวก็อยากให้ อั่น เลาได้เห็นดอกไม้สวยๆแล้วกลับมานะคะ อ่า หน้าที่ลูกสะใภ้ค่ะทุกคน นี่แหละค่ะคืออีกหนึ่งหน้าที่ ถ้าแม่ แม่ย่ากลับมา ในวันหยุดของเปรี้ยว หน้าที่ของเปรี้ยวก็คือ หน้าที่ดูแลแม่ย่าค่ะ ลูกสะใภ้ก็ต้องไปหาย่า ต้องไปทุกอาทิตย์นะคะ นี่คือวิถีชีวิตในต่างแดนนะคะ เราจะต้องไปหาย่าอย่างต่ำเลยหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ แต่แฟนเปรี้ยวเนี่ยเพิ่นไปเกือบทุกมื้อนะคะ ต้องไปกินข้าวกับเพิ่น ไปอยู่ให้เพิ่นได้แบบ อ่า บ่เหงาน่ะแหมค่ะ เพราะว่าคนในเมืองนอกนี่อายุหลายมานี่ก็ ท่าลูกท่าหลานไปหาค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตต่างแดน ถ้าผู้ใดชอบวิดีโอแนวนี้ หรือว่าชอบช่องของเปรี้ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งใดมารับชมกันเลยนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด น้องแมวมาเฮ็ดอิหยังในสวนของเปรี้ยว ขอบคุณทุกคนนะคะ
มาวินดู วิ่งเยี่ยมป้า แมวตัวนี้มักมัน มาบ้านเปรี้ยวเลยค่ะทุกคนแล้วบัดนี้ อัน มันเหี่ยวใส่สวนผัก <laughs> วินดูเยี่ยมป้า ฮะ ก็เลยลิ วินเยี่ยมป้าไหม แมวมักไว้อยู่บ้านเปรี้ยวนะคะแล้วบัดนี้มันเหี่ยวใส่ดอกไม้เปรี้ยวก็ผักเปรี้ยวจนว่าตายหมดนะคะทุกคน ขัดเต้นไหมยอกยกป้า โอ้ย ดูนะไปเล่นคนเดียวเลยนะ แม่จะปลูกผักปลูกดอกไม้เนี่ยเห็นไหมแม่ทำงานนะลูก คุณลูกคะคุณแม่ทำงานนะคะคุณลูก แมวตัวนี้เขาเคยอยู่นี่มาก่อนนะคะเปรี้ยวคิดว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเก่าอยู่นี่ อยู่มาเป็นสิบปีแล้วมั้ง ไง มินบรุมมู เปรี้ยวเอามาวางไว้นะคะเขาก็เลยเกิด Vad gör du? På min plats. Åh, här. Åh, nej, gå. Gå från min korg. Gå från min korg. Aj, aj, aj. สิปลูกดอกไม้บ่แล้วจักเที่ยดอกมันเล่นอยู่นี่ล่ะน้องแมวนี่ก็ได้ น้องแมวนี่ก็ได้ คนหนึ่งมันสิฟ้าปลูกให้ รู้สึกว่าแล้วพอดี โอ้ว่าว่าอีแม่สิปลูกดอกไม้ให้แล้วคุณลูก คุณลูกรู้ไหมคะว่าคุณแม่นี่ ต้องรีบปลูกดอกไม้ให้แล้วสิได้ไปทำงานบ่แม่นว่า ว่างเด้อค่ะวันนี้บ่แม่นวันหยุดเด้อค่ะแต่ว่า หยุดครึ่งวันน่ะแหมค่ะเข้าใจ อืม เสร็จไปอีกหนึ่งแล้วสวยงามมากค่ะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ เสร็จไปอีกหนึ่งสวย อืมอันนี้ อันนี้เปียวก็จะปลูกให้แฟนนะคะ แฟนเปียวชอบ สีส้มใช่ไหมคะ สีส้ม เอ๊ะสีส้ม ไหน แฟนเปรี้ยวชอบสีส้ม อันดับแรกเลยเราจะเอาสี นางชอบสีส้มมากเลยงั้นเอาเอา เราจะเอาสีนี้นะคะไว้ข้างในก่อน นางชอบสีนี้มากเลย เราก็จะเอาสีนี้ ไว้ ไว้ให้นางตรงกลางก่อน นางชอบสีนี้มากเลย เราก็จะเอาสีนี้มาให้นาง กลาง อืม อืม สีส้มให้นางหน่อย นี่ นี่ คนทุกคนดูนี่
นะคะ ต้นเล็กแต่ว่า เขาเป็นพุ่มนะคะ ทุกคนเห็นไหม เป็นพุ่มสวยมากเลยนะคะ ดอกเล็กๆ
เราทำอย่างนี้ละกันเราจะทำนี้ ขยับมาใกล้ๆกันนะคะ อืม เอาอย่างนี้ขยับใกล้ๆกันนะคะ อืม งานออกตรงกลางนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันจะแน่นจนเกินไปนะคะ คุณลูกค้า อืม ในเมื่อคุณลูกค้าชอบ อย่างนี้นะคะ ดิฉันก็จะทำอย่างนี้ให้คุณลูกค้านะคะ นี่นะคะคุณลูกค้านี่เลย แล้ว นางชอบสีฟ้าด้วยเป็นสีฟ้าให้นางนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่นี่ค่ะ เราปลูกเยอะมากไม่ได้มันติดกันเวลาโตขึ้นมาก็กลัวจะแบบ มันจะมั่วนะคะ นี่ไงเล่า อยู่กับดอกไม้ก็จะทำให้เรามีความสุขอีกอย่างแบบนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ของแฟนนะคะ